ชีวิตจริงๆ ละม่อมน่าอิจฉามาก ไม่ใช่คนใช้แต่เป็นแบบนี้ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องบอกเลยว่าถูกโฉลกกับบทบาทของสาวใช้ในละครเอามากๆเลยทีเดียวสำหรับมิน รัตวรรณ ออมไธสง เพราะหากใครที่เป็นแฟนละครเรื่องทองเนื้อเก้าในเวอร์ชันปี 2556 คงไม่มีใครที่ไม่รู้จักกับละม่อมสาวใช้ผู้ใสซื่อ ที่มีเอกลักษณ์ตัวป้อมมัดแกละเสียงเหน่อ เจ้าของวลีฮิต ไข่ตุ้มผู้สร้างสีสันให้กับละครเรื่องนี้ จนกลายเป็นที่พูดถึงกันทั่วบ้านทั่วเมืองในขณะนั้น เรียกได้ว่าดังข้ามคืนก็ว่าได้สำหรับมิน รัตวรรณ ออมไธสง วันนี้จะพามาดูกับตัวตนจริงนอกจอของสาวมิน ว่าเป็นยังไง ซึ่งระยะหลังเราไม่ค่อยได้เห็นผลงานของเธอสักเท่าไหร่ นั่นเป็นเพราะเธอหันไปทำธุรกิจส่วนตัว เปิดร้านอาหารกึ่งผับสไตล์ลอฟท์เท่ๆดิบๆเป็นของตัวเอง Yellow Bar and Cafe เป็นบาร์ที่ออกแบบด้วยโครงสร้างเหล็ก กรุด้วยกระจกใสรอบด้าน ภายในเน้นการออกแบบตกแต่งแบบลอฟท์ เน้นโชว์โครงสร้าง เปิดให้เห็นวัสดุ และการตกแต่งต่างๆอย่างชัดเจน โทนสีหลักที่ใช้คือดำและเหลืองที่ตัดกันแล้วให้อารมณ์เท่ๆ ส่วนเฟอร์นิเจอร์ของร้านเน้นการใช้วัสดุไม้และเหล็กเป็นหลัก สำหรับพื้นที่ของร้านแบ่งเป็นโซนด้านนอกกับภายในห้องกระจก ด้านนอกตั้งโต๊ะเก้าอี้เข้าชุด โต๊ะดำตัดกับสีเหลืองของเก้าอี้เข้าชุดกัน ผนังด้านหน้าตัวร้านทาสีดำและเพ้นสีเหลืองเป็นทรงสามเหลี่ยม ใครมาที่คาเฟ่แห่งนี้จะต้องแวะไปถ่ายภาพที่มุมนี้ ทางด้านไลฟ์สไตล์ของเธอ สาวมินชอบเที่ยวทะเลเป็นชีวิตจิตใจ พร้อมใส่ชุดบิกินี่สุดเซ็กซี่ตัดกับผิวสีแทนของเธอนั่นเอง